วันนี้จะมาสอนโหลด HoN Reborn นะครับไปเอาละครับ อันดับแรกนะครับ ให้เรา search คำว่า Juvio นะครับ juvio dot com นั่นเองครับ ให้เราคลิกเข้าไปที่ juvio dot com นะครับ จากนั้นมันจะมาโผล่ที่หน้าเว็บไซต์ของ Juvio ครับ อันดับแรกให้เรา create account นะครับ สร้าง account ก่อน พอคลิกเข้าไปนะครับที่ create account นะครับ มันจะมาโผล่ที่หน้าจอนี้ครับ ให้เราทำการใส่รายละเอียดนะครับ ชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับ อีเมล display name นะครับ username ที่ใช้นะกับ password นะครับ ก็สิ่งที่สำคัญหลักๆนะ ก็ตัว display name username กับ password นะครับ ห้ามลืมนะครับ referral referral code อาจจะไม่ต้องนะครับ จะมาให้ติ๊กทางด้านของ I'm not a robot นะครับ จากนั้นก็ create account นะจากนั้นเนี่ยเข้ามาที่หน้าจอ login นะจากนั้นนะครับก็ให้ login เข้ามานะครับ กด login นั่นเองครับ หลังจากที่เราทำการ login เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปที่ตัวไอคอนในส่วนของตัวเกม HoN นะครับ คลิกเข้ามา จากนั้นนะครับมันจะเข้ามาสู่ในหน้าจอในส่วนตัว stat ของเรานั่นเอง ให้เราไปที่ Download Installer นะครับ กดคลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นนะโปรแกรม Juvio Setup นะครับจุด exe นะครับ ก็จะถูกดาวน์โหลดเข้ามา จากนั้นครับ เราก็ทำการติดตั้งนะครับนะติดตั้งแล้วนะป่ะแล้วเราก็รอสักพักนะครับ ไฟล์ติดตั้งก็น่าจะอยู่ประมาณสักสามจิกนะครับ นิดๆนั่นเองครับ ขึ้นอยู่กับสภาพของอินเทอร์เน็ตของของแต่ละบ้านนะครับหลังจากที่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ โปรแกรมก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ นี่คือในส่วนของตัวเกม HoN นะครับ Reborn ก็จะโผล่ขึ้นมานั่นเองครับ โดยที่เราสามารถที่จะเริ่มเล่นเกมได้นะครับ เอาล่ะ รายละเอียดก็น่าจะประมาณนี้นะ ต้องลองไปลองติดตั้งแล้วลองเล่นกันเอาเองนะครับนะโอเค นี่คือวิธีการดาวน์โหลดและติดตั้งนะครับ ลงทะเบียนล็อกอินในส่วนเกม HoN Reborn นะครับ กับทาง Juvio ดาวน์โหลดนะแอปพลิเคชันมาลงเครื่องนั่นเองครับผมนะ